สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะและก็สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ วันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงโหราศาสตร์ไทยดวงจรนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ นะคะค่ะเรามาดูเลยว่าชาวพฤษภ และก็ลัคนาพฤษภนะคะ ใครไม่ทราบลัคนาก็ดูเป็นราศีใครใครทราบก็ดูประกอบกันทั้งสองอย่างได้เลยนะคะ ดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภก็คือดาวพระศุกร์นะคะ ดาวพระศุกร์เป็นดาว เขาเรียกว่าดาวตนุรักษ์ก็ได้ของชาวราศีพฤษภนะคะตอนนี้นะคะดาวพระศุกร์เนี่ยได้โคจรมาอยู่ที่ราศีมังกรตั้งแต่วันที่สามธันวาที่ผ่านมาแล้วนะคะ ซึ่งพระศุกร์เข้าเรือน มังกรเข้าภพ สุภะ และตำแหน่งนี้พระศุกร์ได้ตำแหน่งเทวีโชคนะคะ ก็คือโชคลาภคล้ายๆราชาโชคแหละค่ะแต่เป็นเพราะว่า ตำแหน่งตรงข้ามจะเป็นราชาโชคพอมาอยู่ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเทวีโชคนะคะ อาจจะเทวีอาจจะแปลว่าในแง่ของเราจะได้การรับความช่วยเหลืออุปถัมภ์จากเพศหญิง มากกว่าเพศชายก็ได้นะคะแต่ยังไงก็เป็นโชคลาภแน่นอนนะคะเพราะดาวประจำตัวเราได้ ตำแหน่ง เทวีโชคและก็อยู่ในภพที่สวยงามก็คือคำว่าสุภะนะคะ สุภะก็แปลว่าชื่อเสียงความสำเร็จการเติบโตนะคะผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์หรือแปลเกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้ด้วยนะคะกุมกับดาวพระเสาร์แต่พระเสาร์ได้เกษตรในเรือนสุภะ ก็หมายถึงยืดยาวมั่นคงนะคะมาอยู่ในตำแหน่ง คำว่าสุภะนะคะก็คือผู้ใหญ่อุปถัมภ์แบบยาวๆไปเลยก็ได้อ่าจะแปลอย่างนั้นก็ได้ถึงแม้ว่าเขาอาจจะเป็นดาวคู่ศัตรูกันนิดนึงนะคะอ่าระหว่างพระศุกร์กับพระเสาร์นะคะแต่อย่าลืมว่า พระศุกร์เขาเป็นสีของพระเสาร์ในทางทักษะนะคะอาจารย์เลยมองว่าถ้าอยู่ในภพที่ดีจะไม่ได้แปลเสียหายอะไรมากมายแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะพระศุกร์กับพระเสาร์อยู่ภพ อริวินาศมรณะอย่างเงี้ยถือว่าเสียเลยนะคะแต่ถ้าอย่างนี้เราต้องดูภพเรือนด้วยว่ามันเสียไหมในเมื่อถึงจะกุมกับดาวเป็นคู่ศัตรูนิดนึงก็ไม่ได้แปลเสียเพราะเขามองในแง่ของความดีอยู่เหมือนกันนะคะก็คือภพเรือนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้สบายใจได้นะคะชาวราศีพฤษภว่าคุณจะมีเกียรติมีชื่อเสียงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ อ่ามีโอกาสถูกโปรโมทจากผู้ใหญ่นะคะถ้าคุณไปสอบ อ่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสอบรับราชการอะไรอย่างเงี้ยคุณก็มีโอกาสได้นะคะเพราะว่าดาวพระอาทิตย์คืองานราชการเนี่ยเล็งกับลัคนาคุณอยู่นะคะถึงแม้พระอาทิตย์กับ พระราหูจะเป็นคู่ศัตรูกันเหมือนกันแต่อย่าลืมนะคะว่า พระพระราหูมีพระฤหัสอยู่เรือนของพระราหู ซึ่งพระราหูเนี่ยก็จะเป็นมิตรกับพระอาทิตย์ก็จะไม่ได้ทำลายพระอาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้นก็ยังมองในในมุมดีอยู่นะคะและอีกอย่างพระอังคารนะคะ มาดูพระอังคารที่อยู่ตำแหน่งปัตตนินะคะปัตตนิ แต่พระอังคารมาจากเรือนวินาศนะคะแต่ได้ตำแหน่งเกษตร หรือก็เป็นเทวีโชคด้วยนะคะ อ่าเพราะตำแหน่งตรงข้ามเป็นราชาโชคนะคะเพราะฉะนั้น พระอังคารได้เกษตรกับ เทวีโชคแต่คำว่าเกษตรจะมีความหมายที่หนักแน่นมากกว่าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่ามาอยู่เรือนปัตตนินี่หนึ่งเรื่องดีของชาว พฤษภก็คือได้คู่อุปถัมภ์ อ่านะคะได้คู่อุปถัมภ์ คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบเขาช่วยเหลือคุณลับๆก็ได้นะคะอ่าช่วยเหลือคุณลับๆหรือแปลว่าคุณมีเกณฑ์ใครใครอ่าไม่มีคู่ มีเกณฑ์ได้คู่ทางไกลก็ได้คำว่าวินาศนะคะหรืออาจจะเป็นคู่ที่มีตำหนิก็ได้นะคะอ่าก็แปลได้หลายประเด็นนะคะแต่ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วคู่คุณก็ยังสนับสนุนคุณอยู่เพราะว่าอะไรนะคะพระศุกร์กับ พระอาทิตย์เนี่ยเป็นคู่สมพลพระศุกร์กับพระอังคารเป็นคู่มิตรยังเขาเรียกว่าโยกกันอยู่ก็ยังให้ความหมายดีในแง่ของการได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์คำว่าปัตตนินะคะความร่วมมืออ่าจากคนรักจากคู่ค้าคู่สัญญาจากเพื่อนก็ได้ นะคะเพราะดาวยังโยกกันก็ถือให้ความหมายที่ดีนะคะแล้วพระอาทิตย์มาจากเรือนอะไรมาจากเรือนพันธุนะคะ พันธุปัตตนิก็แปลว่าอ้าวหนึ่งคุณมีเกณฑ์อ่าได้รับอุปถัมภ์ในแง่ของช่วยเหลือการซื้อบ้านซื้อรถจากคนรักก็ได้ด้วยนี่มองข้อดีเลยนะคะก็จะเป็นแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ อ่าแล้วเราก็มาดูพระพุธนะคะดาวการเงินด้วยว่าการเงินของคุณเป็นยังไงนะคะ ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะกระดุมพระบุตตะแต่ไปอยู่คำว่ามรณะนะคะ กระดุมพระมรณะนี่แหละแปลว่าเงินหมุนก็ได้หรือ คือเงินไม่ขาดมือล่ะค่ะบุตตะมันก็มีเงินใหม่ๆเข้ามาแต่มันมรณะมันก็แปลว่าจ่ายออกไปหรือเราเอาไปลงทุนอะไรบางอย่างก็ได้นะคะก็จะมีเหตุการณ์แบบเหมือนเงินหมุนแต่เงินไม่ขาดมือนี่อาจารย์ถือว่าดีนะคะ ก็ยังให้ความหมายในแง่ดีอยู่นะคะ แล้วก็วันที่นะคะ เอ่อวันที่ ยี่สิบหกธันวาคมเนี่ยดาวพระพุธเนี่ยดาวการเงินคุณเนี่ย นะคะ อยู่ตำแหน่งนี้เขาได้ตำแหน่งประนะคะแต่ก็ไม่ถึงขั้นเสียนะเพราะว่าอะไรประมาอยู่มรณะมันก็หักล้างกันไปนะคะแล้ววันที่ ยี่สิบหก ธันวาเนี่ยดาวพระพุธดาวการเงินของคุณเนี่ยจะย้ายมาที่ราศีมังกรนะคะ แล้วมากุมกับดาวพระศุกร์กับพระเสาร์พระพุธนะคะเนี่ยย้ายวันที่ยี่สิบหก อ่า พระพุธกับพระ ศุกร์คู่ธาตุน้ำนะคะแล้วก็พระพุธ กับพระเสาร์คู่สมพลก็เลยยิ่งมองในแง่ดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นชาว พฤษภต้องวางแผนให้ดีอะค่ะว่าจะทำอะไรเพราะช่วงที่ ดีปังๆของคุณมากที่สุดก็คือช่วงวันที่ ยี่สิบหก ธันวานะคะหกสี่นี้เพราะดาวการเงินคุณมาอยู่สุภะ นะคะมันแปลว่า เงินเนี่ยได้เงินก้อนใหญ่เพราะเป็นคู่ธาตุน้ำแล้วก็เป็นคู่สมพลนะคะช่วงวันที่ยี่สิบหกคุณจะรับทรัพย์ก้อนโตๆอย่างแน่นอนไม่ว่าจะได้จากผู้ใหญ่ได้จากคนทางไกลหรือได้จากการทำธุรกิจของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ก็ได้ธุรกิจร้านอาหารก็ได้ธุรกิจเกี่ยวข้องกับโลจิสติก พระเสาร์เกี่ยวข้องกับพวก วัสดุก่อสร้างเกี่ยวข้องกับ เคมีน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยคุณจะรับทรัพย์แน่นอนเงินก้อนโตๆจะเข้ามา ปังมากที่สุดก็คือยี่สิบหกธันวา ช่วงปลายปีนี้นะคะที่ที่มองเห็นนะคะ แล้วเรามาดูดาวพฤหัสบ้างว่าดาวพฤหัสอยู่เรือนอะไรอยู่นะคะ พฤหัสเนี่ยจะเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ ดาวพฤหัสอยู่เรือนกัมมะของคุณนะคะเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสอยู่กัมมะเนี่ยใครที่ว่างงานอยู่มรณะกัมมะ อ่าคุณจะได้งานทำนะคะ หรือคุณมีเกณฑ์มูฟเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานแต่ย้ายไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ นะคะเพราะว่าดาวให้คุณที่อาจารย์มองว่าวันที่อ่าอีกทีนะคะวันที่สิบหกเนี่ย อ่าตัวนี้นะคะคือดาวพระอาทิตย์เนี่ย จะย้ายมาที่ราศีธนูนะคะแล้วพระอาทิตย์มาจากเรือนนะคะพันธุนะคะพันธุมรณะเนี่ยแหละที่บอกว่าจะมีการมูฟการโยกย้ายเปลี่ยนงานเกิดขึ้นแต่ยังเป็นในแง่บวกนะคะเพราะว่าพระอาทิตย์กับพระฤหัส โยกถึงกันนะคะก็ยังให้คุณในแง่ของความหมายคู่มิตรมีการเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีผู้ใหญ่ยังสนับสนุนให้คุณไปกินตำแหน่งใหม่ก็ได้รับผิดชอบสิ่งใหม่ๆที่มองว่าเป็นผลดีกับชาวพฤษภนั่นเองนะคะ ก็นี่ก็คือประมาณดวง เดือนธันวาคมของ ชาวพฤษภนะคะ ที่อาจารย์มองจากดวงดาวนะคะ ก็ลองเอาไปเป็นไกด์ไลน์ลองดูนะคะ ที่อาจารย์พูดไปก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับชาวพฤษภไม่มากก็น้อยนะคะ วางแผนดีๆ ช่วง ยี่สิบหก ธันวาคุณปังมากๆแน่นอนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมถ้าถูกใจอาจารย์ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ